หรือว่าเมืองนี้เป็นอุโมงค์กาลเวลา
กดติดตามด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ
เฮ้ยได้กลับมาบ้านเกิดแบบนี้ดีจังเลย เจ้าคุณรู้ไหมตอนป๊าป๊าเป็นเด็กป๊าป๊าเคยเกือบตายด้วยนะ
อ่ะฮะ
ตอนนั้นเป็นเด็กซนที่ไปเล่นในป่า แล้วก็ไปเจอ monster ป๊าวิ่งหนีแทบไม่ทันเลย แต่โชคดีมีฮีโร่มาช่วยไว้
ฮีโร่เหรอ ใคร
ก็ไม่รู้เหมือนกัน และหลังจากนั้นก็ไม่เคยเจอเขาอีก ตอนนี้ก็นึกหน้าไม่ออกแล้ว
โมอีกแล้วหรือเปล่าเนี่ย
งานไก่ อ่ะตื่นแล้วเหรอ เดี๋ยวป๊าป๊าออกไปคุยกับเพื่อนเก่าก่อนนะ เฝ้าบ้านดีๆนะ
โอเค
โอเค บาย
อ่า น่าเบื่อจังเลย ออกไปเดินเล่นดีกว่า 30 นาทีผ่านไป โอ๊ะมีเหมืองเก่าอยู่ด้วย ลองเข้าไปดูดีกว่า ไม่เห็นจะมีอะไรน่าสนใจเลย วิวมันดูแปลกๆไปนะ ทำไมเหมืองมันดูใหม่จัง ยังมีอุปกรณ์วางอยู่เลย
โห ป่าสีชมพู สวยจังเลย เข้าไปดูใกล้ๆดีกว่า โห มีกระต่ายอยู่ด้วยหวัดดีกระต่าย เอ้ย นั่นมัน ซอมบี้ ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยที
ฮะเสียงใครนะ
ซอมบี้มันจะฆ่าผมแล้ว
ตายซะ
โห พี่คนนั้นเท่สุดๆไปเลย
เจ้าหนูปลอดภัยหรือเปล่า
ผมปลอดภัยดีครับ
เด็กคนนี้น่าคุ้นๆนะ หรือว่า บ้านนายอยู่ที่นั่นใช่ไหม
ใช่ครับ ผมอยู่ในหมู่บ้านนั้น
กลับบ้านไปซะ ทีหลังก็อย่าเข้าไปในป่าคนเดียวอีก
โอเคครับ
ว่าแต่นายชื่ออะไรนะ
ผมชื่อเบสครับ
ชื่อเหมือนบอกมาเลย หรือว่าเมืองนี้เป็นอุโมงค์กาลเวลา โอ้โห กลับมาในเวลาปัจจุบันแล้ว
อ้าว ไปเที่ยวไหนมาล่ะ
ไปช่วยชีวิตนายไงล่ะ เจ้าหนู
หนูเหนออะไร พูดไม่รู้เรื่อง ไปให้อาหารไก่
ไม่น่าช่วยมาเลย
ว่าไงนะ?